สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาชี้จุดนะครับ ชี้เป้าของตัว ไฟ Flasher Relay ของ TFR นะครับ ตัวนี้นะ ซึ่ง พอดีผมก็ลองดูเบื้องต้นแล้วแหละ สภาพนะครับ พอดีหนูเข้ารถนะครับ นี่นะครับ ก็ดึงออกมานะครับ เป็นขยุยเต็มไปหมดเลยนะครับ นะครับ ก็ Flasher Relay นะครับของตัว TFR นะ หาไม่ยากครับ จะอยู่ฝั่งคนขับ แล้วก็ก้มมาที่บริเวณ คันเร่งตรงนี้ จะเห็นได้ตัวดำๆตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็คือ ตัว Flasher Relay นะครับ นี่เลย ใครที่จะเปลี่ยนนะครับ ถอดตัวนี้ออกแล้วก็เอาของใหม่เข้าได้เลย ซึ่งผมก็มีตัวอย่าง ตัวของใหม่ที่ว่า เป็นแบบปรับค่าได้นะ นี่ก็จะเป็นตัวแบบนี้ นี่นะ สามารถปรับค่าได้นี่ หรือว่าใครจะ เอาตัวเดิมนะครับ ถอดตัวเดิมแล้วก็ไปต่อตัว R นะครับ ที่ปรับค่าได้ก็ได้มันมีวิธีนะครับถ้าใครไม่อยากเสียเงินนะ ตัวนี้ตัวหนึ่งก็เกือบ200 บาทที่ผมซื้อมานะครับ ก็ถือว่าแพงมาก ถ้าใคร DIY ได้ก็ผมแนะนำ ให้เอาตัวเดิมตัวนี้ ถอดแล้วก็เอาไปแปลงนิดหน่อยนะครับ ไหนๆก็พูดถึง Flasher Relay นะครับ ก็รถผมนะครับที่ผมทำการเปลี่ยนเจ้าตัว หลอดไฟเลี้ยวไปนะครับ ตกทุกวันนี้ก็มีอาการ กระพริบเร็วนะ แบบนี้นะ เลี้ยวซ้ายนะครับกระพริบเร็วนะ แต่ถ้าเปิดฉุกเฉินมันจะปกตินะครับ เนี่ยมันจะไม่มีปัญหานะครับ มันจะกระพริบปกติ แต่ถ้าเราเปิด ซ้ายหรือว่าขวาอย่างเงี้ยนะครับ มันจะกระพริบเร็วนะครับซึ่งส่วนตัวผมจริงๆผมก็ไม่ชอบนะครับกระพริบเร็ว เดี๋ยวว่าผมจะเอาเจ้าตัวนี้ ไปแปลงนิดหน่อยนะครับ พอดีผมว่ามันสั้นไป เวลาเราปรับมันต้องเอื้อมตัวลงไปปรับที่บริเวณด้านล่าง เดี๋ยวผมว่าผมจะแปลงนะครับ เดี๋ยวจะเดินสายขึ้นมานะครับ แล้วก็เอามาไว้บริเวณแถวนี้นะ มันจะได้สะดวกนะครับ เวลาเราอยากปรับ สมมุติว่าผมอยากใช้แบบเร็วบ้างนิดหน่อยผมก็ปรับจากตรงนี้ได้ ถ้าเบื่อแล้วผมก็จะได้หมุนกลับ ปรับที่บริเวณนี้ได้เลยนะครับประมาณนี้ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่ สอบถามผมมานะว่า Flasher Relay อยู่ตรงไหนนะครับ สำหรับ TFR นะ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ก้มลงมาด้านล่าง มองเข้าไปบริเวณ ด้านข้างตรงนี้นะครับ จะมีตัวสีดำๆอยู่ นั่นแหละครับ คือตัว Flasher Relay นะครับของ TFR ตัวนี้ ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ถ้าหากมีประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำอะไรมารอติดตามรับชมกันครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ